ไปไปเก็บมะเขือกันนะคะสิ เก็บมะเขือ ต้มจิ้มน้ำพริก แซ่บๆนะสิ โอ้ นี่นะคะคลองไส้ไก่ เนี่ยคลองน้ำไหลนะ เราจะไปเก็บมะเขือกันนะคะ เรามีให้เก็บเราก็ต้องเก็บนะเมื่อเช้านี้มาดูแล้วมันมีเยอะมาก มีหลายลูก ไป อืม นี่นะคะเขาทำนากันแล้วนะคะ หลังบ้านนะคะหลังบ้านป้าอ้วนนะ เขาทำนาแล้วนะคะไถแล้วมีน้ำมาแล้วนะสิ แต่เรา จะเก็บมะเขือเรา หายไปหลายวันตั้งแต่กลับจากกรุงเทพนะ ป้าที่บ้านก็ยังไม่ได้มาเก็บมะเขือเลย ไปสิจ๋า เก็บมะเขือไปทำกับข้าวนะ ใบมันทิ้งด้วยนะ รู้สึกว่ามันไม่โต ไม่ต้องมีเยอะเลย เราก็ เก็บได้ ใบมันทิ้งด้วย เด็ดใบทิ้งด้วย เด็ดใบทิ้งด้วย ใบมันเป็นอะไรแดงๆ นะคะ ต้นนี้นะคะสิ ต้นนี้ก็มีลูกเยอะนะ ช่วงที่ป้าที่บ้านกลับกรุงเทพอะ รู้สึกว่า ว่าโอ้ มีน้องกินไป ใบมันต้องเด็ดใบออก นะคะต้นนี้ก็ ใหญ่มาก เบลอเลย ป้าที่บ้านมาเด็ดที่ไรป้าที่บ้านก็ จะเอาใบออก จะได้ จะได้ออกดอกสวย ต่อต่อสองต้นนี้นะคะ นี่นะคะป่ามะเขือนะคะ เด็ดใบเหลืองทิ้งด้วยจะได้ไม่ร่วง นี่นะคะพี่ ว้าวได้หลายเติบอยู่นะ ได้หลายเติบอยู่นะคะพี่ ป้านี่นะเยอะมาก เราจะไปทำ ต้มทำกับข้าวมื้อเช้านะคะ นี่นะคะ มะเขือกลับบ้าน แกงมื้อเย็น ไปเก็บมะเขือมา อ้าว แล้วจะไปกินหมูกระทะนี่เอาคลิปไหมล่ะ เอาคลิปไหมล่ะกินหมูกระทะเนี่ย นะ คือกันล่ะ
เอาเร็วๆรออยู่คนเดียวเนี่ยเนี่ยคนสวยเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหรถออกแล้วเหรอเนี่ย
เออ
กินไปกินหมูกระทะต่ออีกนะสิ อันนี้นะคะสิ ไป ไปหมดหรือเปล่าไม่หมดค่อยก็จะเฝ้านา ไปไหนกันเนาะ มาต่อจากหมูกระทะนะจากนา กินหมูกระทะ กินแต่หัวค่ำเลยนะคะสิ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ